สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง Virtual Function Table กันนะครับ หรือเรียกว่า V-Table ซึ่งคุณไม่จำเป็นจะต้องเอเครียดก็ได้เพราะไม่มีอะไรมากเราไม่ได้มาโค้ด แล้วโปรแกรมนี้ก็ไม่ได้แสดงอะไรมากมายเลยนะครับ แค่ให้คุณดูเฉยๆเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เรามองไม่เห็นหรอกว่า V V virtual function น่ะในตอนที่เราโค้ดน่ะมันคืออะไรยังไงนะครับ มันเป็นในส่วนของ compiler เขาจะทำงานตรงนั้นนะครับ เพื่อให้เราเข้าใจในเรื่องของอ่า abstract class แล้วก็ pure virtual function ในวิดีโอหน้าให้ดีขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จัก v-table กันก่อนนะครับ จะทำให้เรามีภาพได้ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งก็คือว่าทุกครั้งที่ในคลาสเนี่ยมันมี virtual function เนี่ย อ่า object นั้นน่ะ มันก็จะสร้าง pointer ลึกลับอันนึงนะครับผม ซึ่ง pointer อันนี้มันถูกซ่อนไว้เราไม่เห็นนะครับ แล้ว pointer อันเนี้ยมันก็จะ point ไปที่ในตารางที่เป็น virtual function มาดูภาพกันก่อนเลยนะครับ ตรงนี้อธิบายโปรแกรมสั้นๆนะครับ ก็คือว่าเป็น class geometric แล้วตรงนี้เป็น class square ซึ่ง geometric เนี่ยก็จะมีทั้งสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า area แล้วก็ circumference นะครับผม ก็จะเป็นพื้นที่กับเส้นรอบวง เส้นรอบวงตรงนี้ใช้ได้ทั้งสี่เหลี่ยม ใช้ได้ทั้งวงกลมนะครับ ปกติเราเอาเราจะคิดว่า circumference เนี่ยใช้ได้เฉพาะวงกลมอย่างเดียวใช่ไหมแต่ว่าใช้กับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา แล้วในตรงนี้ผมก็ทำการ inherit geo มาไว้ที่ square ดังนั้นในตรงนี้ก็คือว่า square เนี่ย derive มาจาก geo ดังนั้นอะไรที่ geo สามารถทำได้เนี่ย square ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ถ้าสมมติว่า geo สามารถใช้ฟังก์ชัน circumference ได้นะ square ก็สามารถใช้ฟังก์ชัน circumference ได้เหมือนกัน แต่ว่าในตรงนี้มันเป็น area เหมือนกัน โอเคครับ เราจะมาลองก่อนที่จะไปดูในตาราง ก่อนที่จะมาดูใน PowerPoint ตรงนี้นะครับ เราจะมาดูตรงนี้ก่อน ถ้าสมมติว่าผมมี object ของ geo แบบนี้นะครับ ก็คือ geo object แล้ว geo ar area ก็ ก็ไม่มีอะไรใช่ไหมผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำการสร้าง definition ตรงนี้ก่อนก็คือว่าตรงนี้ print from geo อไม่เอาดีกว่าเอาแบบแบบนี้ก่อนแบบนี้ครับ geo area แล้วตัวนี้ก็จบด้วย semicolon ตัวนี้ก็เป็น cout เอาจะมาไว้ข้างล่างนะครับ ก็คือว่า cout circumference copy ตรงนี้มาเลยนะครับผม แบบนี้ โอเคครับ ถ้าสมมติว่าผมรันตรงนี้ geo ใช่ไหม มันก็จะอ่า print ถ้าเป็น area มันก็จะ print ของ area โอเคครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นอ่า square ในที่นี้ผมขอชื่อย่อเป็น S S Q U นะครับ เราจะได้พิมพ์เร็วๆ ตัวนี้ก็จะเป็น S Q U แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโอเคครับ มันก็จะไม่ print มันก็จะไม่ print อะไรเลยใช่ไหมเพราะว่า area ตรงนี้เรายังไม่ได้ใส่อะไรนะครับ จะลองรันดู เห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามี virtual function เนี่ยนะครับผม ตรงนี้ แล้วก่อนอื่นก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่น ก่อนอื่นยังไม่มี virtual function เรามาลองรันดูตรงนี้กันอีกทีนะครับ ก็หมายความว่าเอ่อตรงนี้ผมก็จะบอกว่า print from ตรงนี้ก็แล้วกันครับผมเราจะทำการ define ตรงนี้ก็เป็น square O O M G แบบนี้นะครับ ถ้าลองรันดูเราก็จะได้ square area แบบนี้นะครับผม แต่ถ้าสมมติว่าตัวนี้เป็น virtual function นะครับ ถ้าผมจะลองรันดูเราก็จะได้ square area เช่นเดียวกันใช่ไหมเพราะว่ามันเป็น virtual มันดังนั้นมันก็จะมาเช็คว่าใน area มี redefinition ตรงไหนหรือเปล่าบอกว่าโอเค มี redefinition ในของ square ดังนั้นมันก็ต้องใช้ของ square ซึ่งก็คือว่า square area ถูกไหมครับ แต่ว่าสมมติว่าเราไม่มี redefinition ตรงนี้ มันก็จะเป็นอ่ามันก็จะ print geo area เฉยๆนะครับผม แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่ใช่ virtual function นะครับเอ่อผมหมายถึง โอเคครับ ถ้าถ้าเราเป็น virtual function แต่ว่าเราไม่ได้ทำการอ่า define มันในนี้นะครับผม มันจะเกิดอะไรขึ้น นี่นะครับ มันก็จะคืออปัญหาที่ผมจะมาพูดในวิดีโอนี้นั่นก็คือว่า undefined reference to vtable for geo นะครับผม เหมือนที่บอกไปตั้งแต่ต้นเมื่อกี้ครับว่า ไอ้ virtual function เนี่ย มันจะมี address ของมันเก็บอยู่ในตารางนั้น ในตารางนั้นก็เรียกว่า virtual function table นะครับ เป็นอะไรเรามาดูกันก่อนตรงนี้ ซึ่งก็หมายความว่านี่นะ อันนี้ก็เป็นตาราง vtable ตรงนี้ก็เป็น vtable ตรงนี้เป็น vtable ของ geometric ตรงนี้นะครับผม แล้วตรงนี้เป็น vtable ของอ่า square ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าอ่าตรงนี้คุณไม่ต้องสนใจโค้ดตรงนี้ครับว่าเป็น virtual หรือไม่ virtual ให้คุณสนใจตรงนี้ก็พอว่าตรงนี้เรามี virtual แค่ area อย่างเดียวนะ ตรงนี้ก็เป็น void void โอเคครับ ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็น virtual ตรงนี้เนี่ยมันอ่า vtable ของ geometric มันก็จะมี area แล้วก็ circumference ที่มาอยู่ในตรงนี้นะครับ ดังนั้นผมผมจะทำให้ i circumference เป็น virtual ก่อนก็ได้นะครับผม ก็จะเป็นตรงนี้ โอเคครับ copy ตรงนี้มาเลย นี่นะครับ circumference ของเราเป็น virtual เรียบร้อยละ แล้วตรงนี้ area มันก็คือ virtual เช่นเดียวกัน แต่ว่าผมไม่ได้เขียนไว้เฉย ให้เขียนไว้มันก็ชัดเจน โอเคครับ จะลองรันดูนะครับ มันก็ยังติดปัญหาอยู่ ผมจะมาอธิบายปัญหาไอ้ใบแดงตรงนี้ให้ฟังว่ามันคืออะไรนะครับผม ก็หมายความว่าถ้าเราไม่ได้ทำการ define นะ มันก็จะไม่มีฟังก์ชันในนี้ โอเคครับ มันจะไม่มีฟังก์ชันในนี้ ดังนั้นมันก็จะรันไม่ผ่าน แต่ว่าถ้าเราทำการ define มันก็จะมีฟังก์ชันในนี้นะครับ เพราะว่า ไอ้ virtual function เนี่ย มันจำเป็นต้องมีฟังก์ชันของมัน มันถึงจะสร้าง vtable ได้นะครับผม เข้าใจใช่ไหมครับผม ดังนั้นไม่ว่าไม่ว่าคุณจะใช้ไม่ใช้ฟังก์ชันตรงนี้ก็ตาม แต่ว่าคุณจำเป็นต้องมี definition ของมัน ถูกนะครับ โอเคครับ ดังนั้นตรงนี้ผมใช้ r square ของ geo แล้วผมเรียก area ตรงนี้ มันก็เรียก area ตรงนี้ไม่มีปัญหา ทั้งๆที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ area ตรงนี้ แล้วมันทำไมมีปัญหา เพราะว่ามันสร้างฟังก์ชันนี้ไม่ได้นะครับผม เพราะว่ามันเป็นแค่ blueprint เฉยๆ เห็นเห็นไหมครับ declaration มันคล้าย blueprint เป็น engineer สร้าง blueprint เข้ามาคุณยังไม่มีตึกเลย ดังนั้น คุณก็จะไม่รู้ว่าตึกของคุณตั้งอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ address ตั้งอยู่ที่ไหน ดังนั้นผมก็จะทำการสร้าง definition มันมาซะนะครับ อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ก็คือว่าตัวนี้ cout โอ้ก็ตัวนี้ก็จะเป็น area geo แบบนี้นะครับผม โอเคครับ ถ้าผมจะลองรันดูตรงนี้มันก็จะรันผ่านใช่ไหมครับทำไมมันรันผ่านล่ะครับ เพราะว่าตรงนี้มันสามารถสร้าง table ได้เรียบร้อยแล้ว เมื่อมันสร้าง table ได้เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ มันก็มาสร้าง table อันนี้สอง table อันที่สองนี่มันเช็คว่า a มันมีอะไรอยู่บ้าง แต่ square เนี่ยเรามีแค่ area อย่างเดียวใช่ไหมครับ เราไม่ได้สร้าง circumference ให้เป็น virtual function ซึ่งก็หมายความว่า ตรงนี้นะ area อย่างเดียวเป็น virtual function นะ แต่ว่ามันมีตรงนี้ก็หมายความว่าในคลาสของ square เนี่ย ในเมื่อมันมี virtual function มันก็จะต้องสร้างฟังก์ชันที่เป็น virtual function ของมันเอง แล้วเก็บไว้ในตารางของมันเองอีก นั่นก็คือว่าเป็น area ที่เป็นอีก area หนึ่งซึ่งต่างจาก area นี้ ซึ่งก็คือเป็นสีส้มนะครับผม แต่ว่า circumference เนี่ย เราไม่ได้สร้างมันเราไม่ทำการ redefine มันใหม่ มันจึงใช้ของเก่าที่อยู่ใน base class ซึ่งก็คือ geometric ตรงนี้นะครับผม มันก็จะอ่า inherit มาด้วยเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีตรงนี้นะครับผม มันก็จะกลับมาใช้ตรงนี้ ก็หมายความว่าคุณไม่มีตรงนี้ใช่ไหมครับผม มันก็เหมือนกับไอเคสทางขวามือของคุณ area ตรงนี้มันก็จะมีอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ โอเคครับ แล้วเรามาดูกันก่อนว่าอ่า pointer เนี่ยทำไมถ้าเราถ้าเราใช้ object มันถึงมาตรงนี้ แต่แล้วทำไมเราใช้ pointer มันถึงมาตรงนี้ โอเคครับ เราจะมาลองดูตรงนี้ ถ้าสมมติว่าเราใช้ object ใช่ไหมครับ อ่า โอเค ก็คือ object ของ geo นะครับผม อ่า ในที่นี้ geo ก็คือ geo.area ตรงนี้ครับ มันก็จะมาเรียกฟังก์ชัน area ตรงนี้ถูกนะครับ ผมจะลองรันดู เพราะว่า เพราะว่า geo เนี่ย มัน point ไปที่ geo มันเป็น geo object สมมุติว่าผมจะสร้างตรงนี้เป็น pointer นะครับผม เป็นอ่า star p แล้วตัวนี้ก็เป็น geo แล้วตัวนี้ก็จะเป็นอ่า geo เช่นเดียวกันนะครับผม แล้วตรงนี้ก็เป็น p ให้เท่ากับ address ของ geo แล้วตรงนี้ก็จะเป็น p area ตรงนี้นะครับ p area ก็หมายความว่า เนี่ยนะ p เป็นชนิด type ของ geo นะ ก็คือตรงนี้นะครับผม p เป็นชนิด type ของตัวนี้ แล้ว p ก็ point มาที่ตัวนี้ ดังนั้นในเมื่อ pointer point มาที่ตัวนี้ เวลามันรันนะครับ pointer ตรงนี้มันก็จะมา point มาที่ virtual function table ซึ่งก็คือมันจะมี address ของ virtual function อยู่ทั้งหมดนะครับผม ดังนั้นมัน point ที่ตารางนี้มันก็เช็คว่าโอเค มันเรียกอะไร มันเรียก area ใช่ไหมดังนั้นมันก็ execute code ในส่วนนี้นะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม อ่า pointer ที่ point ไปหา geo มันถึงใช้อ่าฟังก์ชันตรงนี้นะครับผม ดังนั้นถ้าผมรันตรงนี้มันก็จะบอกว่า area geo โอเคครับ ลองรันดู เห็นไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่า geo เนี่ยมัน point มาที่ object ของ square squ ตรงนี้นะครับผม ก็หมายความว่า p เนี่ยมันเป็น pointer ชนิดของ geo ก็จริง แต่ว่า p เนี่ยมัน point มาที่ object ของ square เอาละสิครับ ถ้ามัน point มาที่ object ของ square ดังนั้นมันก็ point ไปที่ vtable ของ square ด้วย และ vtable ของ square ก็คือตัวนี้ แล้วมันมี redefinition ของฟังก์ชัน area อยู่ มันโค้ดตรงนี้ถึงถูก execute นะครับผม ถ้าโค้ดตรงนี้ถูก execute ก็มันก็จะ print square area นะครับ จะลองรันดู เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่าเป็น square area โอเคครับ แต่จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าสมมุติว่าผมไม่อยากตั้งค่าในนี้ โอเค เรารู้ว่าถ้าเราไม่มีตรงนี้ใช่ไหมครับ เราจะรันไม่ผ่านใช่ไหม ก็หมายความว่าเราไม่มี definition ของ base class ของ area ตรงนี้ เราก็จะรันไม่ผ่าน ตรงนี้หมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าอ่าโอเคครับ area ตรงนี้นะ เราไม่มี definition เรามีแค่อ่า blueprint มันเฉยๆ ซึ่งก็คือว่าแบบนี้ โอเคครับ จะลบก่อนก่อน แค่นี้นะครับผม แต่เราเราไม่ได้ทำการ define มันไง มันก็จะไม่สร้างฟังก์ชัน ในเมื่อไม่สร้างฟังก์ชัน มันก็ไม่มี address นะครับ มันก็บอกว่าเนี่ยครับ vtable มีปัญหา เห็นไหมครับ vtable มีปัญหา ดังนั้นถ้าผมไม่ต้องการให้สร้าง แต่ผมอยากให้รันผ่าน และผมอยากให้ derived class เนี่ยมันมี area ของมันอยู่ และมันมี circumference ของมันอยู่ ตรงนี้ผมก็ไม่อยากให้มันมี definition นะครับผม แต่ผมอยากให้มันว่างเปล่า ผมจะรันได้ยังไง โอเคครับ ผมจะต้องทำแบบนี้ครับ ผมจะต้องทำให้ตัวนี้มันเป็น pure virtual function นะครับผม ผมก็จะต้องเท่ากับศูนย์เอ่อ cout go โอเคครับ ผมจะลบตรงนี้ออก ตรงนี้เรียกว่า pure อ๋อ ต้องคอมเมนต์ก่อน <laughs> pure virtual function ตรงนี้นะครับผม แล้วตรงนี้ถ้าตรงนี้มันเท่ากับ ถ้าตรงนี้ไม่เท่ากับศูนย์ครับ ก็ไม่ใช่ pure virtual function นะครับ ซึ่งซึ่งมันไม่เหมือนรูปใช่ไหมครับ ในรูปตรงนี้เราจะมี ซี เอ็ม เอฟ อาร์ ตรงนี้อยู่ ก็คือว่ามันอยู่ตรงนี้ โอเคครับ ผมจะทำแบบนี้ก่อน แล้วผมจะมาทำอ่าผมแค่แสดงตรงนี้ให้ให้คุณดูก็ไม่มีปัญหาอะไรละนะครับผม จะลองรันดู เห็นไหมครับ ก็จะรันผ่าน มันไม่บอกว่า v v table มีปัญหานะ ก็คือว่าตรงนี้มันบอกไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหมครับผม โอเคครับ ถ้าสมมติว่าผมมีทั้งหมดเลย ผมมีทั้งหมดเลย โอเคครับ ก็คือว่าเป็น pure virtual ทั้งหมดเลย ไม่มีทั้งหมดก็ได้นะครับ โอเคครับ ไม่มีทั้งหมดก็ได้ คือคลาสที่มันมี pure virtual function อันใดอันหนึงเนี่ยเขาเรียกว่า uh, abstract class นะครับผม แล้ว pure virtual function ทำไมถึงเท่ากับศูนย์ได้ แล้วทำไมมันเป็นอะไรอย่างนี้ได้ เจอกันในวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ผมนี่ครับ อยากให้คุณได้รู้ว่า vtable เนี่ยมันมีอยู่ใน C++ นะ แต่เรามองไม่เห็นนะครับผม แต่ในเมื่อคุณเป็นผู้ชมของซีรีส์ C++ แล้ว โอเคครับ เรามองเห็นกันแน่นอน แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ